ทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าจะ หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องของเทรนด์ปีหน้า มีอะไรที่เรามองเห็นโอกาสในการลงทุนในปี
ครับ
2025 ที่ Finnomena call เลยว่าเนี่ยแหละคือทิศทางที่เราจะไป
เทรนด์ที่เราเชื่อว่ามันจะเกิดนะครับเทรนด์แรกก่อนก็คือ Trumpnomics ก่อนเราต้องดูให้ออกว่า Trumpnomics เนี่ยเศรษฐกิจในสไตล์ทรัมป์เนี่ยอะไรจะมาอะไรจะไม่มา
อือหือ
ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่น่าจะมาและไม่เหมือนอย่างที่คนอื่นคิดก็คือไอ้เงินดอลลาร์ที่มันแข็ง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 เนี่ย
ค่ะ
ทรัมป์อ่ะอยากให้ดอลลาร์อ่อน
อ๋อ
ไม่งั้นน่ะจะไปทำสงครามการค้ากับใครได้
อื
บอกไปเก็บภาษีทุกประเทศ
ม
10% ดอลลาร์แข็ง 10% จบ
ค่ะ
ภาษีไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปศึกษา
อะฮะ
บทสัมภาษณ์ของทรัมป์และแวนซ์เนี่ยบอกว่าอยากให้ดอลลาร์อ่อนค่ามากๆงั้นถ้าดอลลาร์อ่อนค่าจริงๆเนี่ยต่างจากที่นักวิเคราะห์คิดว่าเดี๋ยวดอลลาร์จะแข็งเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดเกิดใหม่เอเชียเนี่ยจะดีกว่าที่คิด
อืม
ย้อนไป8ปีเป็นภาพนั้นเลย
ค่ะ
หลังพิธีสาบานตนตลาดเกิดใหม่ดูดีขึ้นและตลาดเกิดใหม่ไหนที่ดูดีนี่ไง
อะฮะ อืม
อันที่เห็นชัดๆคือเวียดนามอินเดีย
ค่ะ
ที่น่าจะดีส่วนไทยเนี่ยมีลุ้นแต่อาจจะต้องรอกำไรมัน
หักหัวขึ้นมาก่อน
ดูมีการอะไรนะ tick up
อะฮะ
tick up ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับต่อไปก็คือเป็นธีมการลงทุนแบบ
อะฮะ
sector ล่ะ
ค่ะ
แล้ว sector ไหนน่าจะมานะครับนอกเหนือไปจากอันนะ ขุดเลยลูกขุดก็คือพลังงานอาจจะมาใช่ไหมครับอีก
อือฮึ
sector หนึ่งก็คือเป็นพวก มาแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยยุค cloud เขาเรียก Software as a Service
อืม
ยุคใหม่เนี่ยเขาเรียก AI as a Service ก็คือพวกแอปพลิเคชันการใช้งาน
อืม ค่ะ
AI ต่างๆที่บริษัทต่างๆเขา adopt ใช้นะอย่าง Adobe เนี่ย Adobe เนี่ยเป็น Adobe Firefly
อืม
ง่ายๆคือเอา Adobe เนี่ยเป็น Graphic Designer ย่อมๆเลย
อืมค่ะ
นะฮะก็คือเพราะ Graphic Designer บ้านเราก็ต้องหัดใช้นะ
<chuckles>
ไม่งั้นเดี๋ยวมีคนไปใช้แทนมาแย่งงานอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นปีหน้าถ้า
มาแย่งงานเออ ค่ะ
AI น่าจะเป็นเรื่องของ AI use case และว่าบริษัทไหนที่เอา
อืม
AI ไปใช้งาน
ค่ะ
ได้ดีที่สุด
อือฮึ
ถัดไปอันที่3คือ asset class
อืม
ก็คือเมื่ออันแรกคือประเทศใช่ไหม
ค่ะ
อันที่2คือธีม
อะฮะ
อันสุดท้ายคือชนิดสินทรัพย์ชนิดสินทรัพย์อันนึงเนี่ยที่
อืม
ถ้าเราดู fund house แทบทุกเจ้าเลยนะจะ JP Morgan Morgan Stanley Goldman Sachs ชอบคือตราสารหนี้
ค่ะ
เพราะว่า bond yield สหรัฐเนี่ยมันตั้ง 4% กว่าๆ
อืม
ขณะที่ดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะทรัมป์ก็คงพยายามกดให้ต่ำแหละเพราะคนตอนนี้กลัวดอกเบี้ยไม่ลงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
bond yield น่าจะลงเพราะฉะนั้นตราสารหนี้ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจ
อืม
รวมไปถึงนะครับไอ้สินทรัพย์ทางเลือกโดยเฉพาะคริปโตเนี่ยอาจจะต้องมีบ้างแล้วล่ะ
<chuckles>
3% 5% ในพอร์ต
ค่ะ
อาจจะได้ ความผันผวนคงจะสูงแต่ว่าอาจจะมีติดพอร์ตไว้เพราะฉะนั้นปีหน้าก็โดยรวมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศ
อือฮึ อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็น sector หรือว่าจะเป็น
Sector
asset class ก็เป็นประมาณนี้ครับ
Asset Class เพราะฉะนั้นยังไงอเมริกาก็น่าจะกดดอลลาร์ให้อ่อนนะคะ แล้วเราก็เห็นโอกาสนะคะใน
ครับ
emerging ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย เวียดนาม และไทยอาจจะติดอยู่ด้วยนะคะ รวมถึง AI ซึ่งเป็น sector ที่เราเห็นปลายน้ำหรือแม้แต่พลังงานส่วนในเรื่องของ
ใช่ซึ่ง AI กับพลังงานเนี่ยจะเป็นหุ้นอเมริกาเป็นหลักครับ
asset class ค่ะ asset class ก็เป็นบอนด์หรือว่าคริปโตอาจจะมีไว้หน่อย 3-5% นะคะ
ครับผม
พี่เจษถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ครับ
ประมาณสัก 10-20 ปีละกัน เอาเป็นประมาณ 20 บวกเนี่ย วันนี้ New Gen หลายคนอายุประมาณนั้น อยากจะบอกอะไรตัวเองในวันนั้นในเรื่องของการลงทุนบ้างค่ะ
20 บวก คือต้องแล้วแต่กลุ่มนะ ถ้าคุณเป็นแบบ passionate investor ก็คือแบบอินจัดอะ
อ่าฮะ
คือ20บวกเดี๋ยวนี้ลงทุนเก่งๆเปลี่ยนชีวิตด้วยการลงทุนได้มีเยอะแยะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณเป็นประเภทนั้นนะคุณก็ all in พูดถึงว่าลงทุนแบบให้เวลากับมันเต็มที่ไปเลย
อือหือ
แต่ว่าต้องให้เวลาจริงๆเนาะ ส่วนถ้าเกิดสมมุติคุณไม่ได้เป็นสายนั้นนะ
อืม
คำแนะนำก็คือ อย่าไม่ลงทุนกลับไปที่ข้อคิดข้อแรก สิ่งที่เสี่ยงที่สุดก็คือการไม่ลงทุนเพราะฉะนั้นควรจะเริ่มลงทุนไปเลยนะครับ
อ๋อ ไม่ลงทุน อืม
ผมอะนึกถึง 2-3 เรื่องนะเอาเรื่องที่เป็นเรื่องน่ารักก่อนนะ
ค่ะ <chuckles>
ตอนคุณย่าผมเสียชีวิตอะ
อืม
คุณย่าผมทำงานธนาคารออมสิน
อ๋อ
เหมือนในหนังเรื่องหลานม่าเลยอะ คุณย่าเก็บเงินให้
เก็บเงินไว้ให้อ๋อ
เก็บเงินไว้ให้
ค่ะ
แล้วพอแกเสียเนี่ยผมรู้อยู่แล้วแหละว่าแกมีเก็บไว้ให้แกก็ฝากไว้
อะฮะ ในชื่อ
เงินฝากประจำอะธนาคารออมสินประมาณหลักแสนนะ
อ๋อ อืม
ก็คือแกก็เก็บเป็นพนักงานตั้งแต่เริ่มทำงานจนเกษียณนะ
ค่ะ
เก็บไว้ให้ ผมเคยคำนวณนะถ้าสมมุติว่าเอาไปเข้าในกองเซ็ตนะโอ้โห ต่างเป็นร้อยเท่าเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยการลงทุนกับการไม่ลงทุนต่างกันยังไง
ค่ะ
หรือถ้าเป็นเรื่องดีบ้างก็คือเมื่อประมาณบอกย้อนไปตอนวัยหนุ่ม20กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ ไม่ overspend มีเงินเก็บ
อืม
ตั้งแต่เริ่มทำงานไม่นาน
อือฮึ
แล้วตอนที่ตั้ง Finnomena ก็ต้องใช้ตังค์เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มันพอไหว
อา
ก็คือแม้จะมีภาระเยอะแต่ดูแล้ว บวกกับเงินที่ต้องไปลงทุนกับคุณแบงค์คุณกิ๊กเนี่ย แล้วก็บวกกับว่าถ้ามันไม่สำเร็จ 2-3 ปีเราอยู่ได้
อะฮะ
ไม่ลำบากใครเลี้ยงครอบครัวได้เราก็เลยได้ออกมาตั้ง
บริษัทอืม
Finnomena ตามความฝันของเราเพราะว่า
อืม
เราลงทุนตั้งแต่อายุ20ไปจนถึง 30กลางๆมันก็
ต้นๆอืม อืม
ผมไปดูแล้วตอนนั้นเนี่ยไอ้ผลตอบแทนเนี่ยมากกว่าเงินต้นประมาณ 4-5 เท่าหมายความว่าลงเนี่ยลงกอง
โอ้
LTF ลงกองทุนเพราะว่าเป็น Fund Manager มันลงหุ้นรายตัวไม่ได้ใช่ไหมและสมัยนั้นการลงทุนต่างประเทศก็ยังไม่ได้นิยมแบบวันนี้ก็คือลงแบบ
ค่ะ ทั่วๆไปเนี่ยแหละอืม
ง่ายๆเนี่ยนะครับมันก็ได้ขึ้นมาหลายเท่าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็
ก็ให้ดอกผลเหมือนกันอืม ค่ะ
ก็อยากให้ ลงทุนกันตั้งแต่ช่วงต้นๆ
อืม
หรือว่าเกร็ดบางเกร็ดนะที่แบบหลังๆน้องๆให้ไปถ่าย TikTok ถ่ายอะไรนะ
อืม
ก็ถามบอกว่าเกร็ดการจัดการเงินตั้งแต่อายุน้อยๆคืออะไรนะ
อะฮะ
อย่างเช่นข้อแรกถ้าเลือกได้อย่าซื้อรถ
อ๋อเพราะอะไรคะ
เพราะรถเนี่ยมันเสื่อมตลอด
มันลดตามชื่อ
สมมุติซื้อ คันละล้าน3ปีเนี่ยขายเหลือ 500,000
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันเสื่อมค่าเร็วแล้วเราต้องผ่อน
ค่ะ
ดอกเบี้ยต้นลดดอกไม่ลดมันถ้าเลือกได้อย่าซื้อรถ
อืม
ถ้าทนได้อะอย่าเพิ่งมีรถ
ค่ะ ก็คือใช้การขนส่งสาธารณะไปก่อน
ถ้าทนไม่ได้จะต้องซื้อรถให้ซื้อรถมือสอง
อะฮะ อ๋อ
ผมเนี่ยซื้อรถประมาณอายุ 3-4 ปีตลอดสมมติรถคันละ2ล้านซื้อมือสองเนี่ยจะประมาณล้านเดียว
ค่ะ อ๋อ
ใช้ไปอีก10ปีนะขายได้อย่างรถคันแรกผมจำได้เลย Toyota Camry
อืม
มือ1.6 ล้าน
อืม
ผมซื้อประมาณอายุประมาณ30ปี
ค่ะ
ซื้อ 900,000 แล้วใช้ไปอีก
อ๋อ
เยอะอะ8ปี10ปีขาย 600,000 แต่ถ้าผมซื้อ
โอ้
1.7 ล้านนะ แล้วใช้10ปีกว่าๆเหมือนกันเนี่ยขายได้ 600,000 ขาดทุนตั้งล้านกว่าบาทเพราะฉะนั้น
อื ม
ถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งรีบซื้อรถเอาเงินไปลงทุน
ค่ะ อะฮะ
แล้วพอเวลาผ่านไปนะเงินลงทุนคุณน่ะจะไปซื้อรถเงินสดได้เลย
อืม
ถัดไปนะฮะถ้าเลือกได้อย่าเพิ่งรีบซื้อบ้านถ้าคุยกับพ่อแม่รู้เรื่อง
อ๋อ อือฮึ
ว่า
อยู่ด้วยกันก่อน
การเช่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนกัน
อา ค่ะ
เมื่อก่อนผมก็ซื้อบ้านนะเพราะว่า นั่นแหละก็จะแต่งงานเนาะ
อืม
แบบว่าไปแต่งงานไปขอเขาเช่าบ้านอยู่มันก็คงไม่ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยคำนวณนะ
<chuckles> อะฮะ
ผม สมัยนั้นก็ไม่ได้มีเงินเยอะ ผ่อนบ้านเนี่ย 40,000 บาท
อืม
แล้วก็บิลมันมาเนี่ย มันเป็นเงินต้น 10,000 ดอกเบี้ย 30,000 คือเวลาเราผ่อนบ้านน่ะถ้าไม่ใช่ช่วงดอกเบี้ยพิเศษอ่ะมันจะเป็นแบบนี้
โอ้โฮ ค่ะ อะฮะ
แล้วผมมานั่งคิดนะเฮ้ยแล้วถ้าเราไปหาเช่าอยู่อ่ะอายุน้อยๆมันก็พอเช่าอยู่ได้คอนโดเดี๋ยวนี้มันเช่าสักเท่าไหร่อ่ะ10,000 20,000แล้วเราเอาอีก
อืม ค่ะ
20,000 เก็บไว้ไปลงทุนนะ
อืม อืม
ผ่านไปอีกสัก10ปีนะเราซื้อบ้านแทบจะซื้อเงินสดได้เลย
อืม
แต่ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยจะเข้าสู่กับดักของหนี้
อ๋อ
ซื้อบ้านซื้อรถ
ค่ะ
เที่ยวบัตรเครดิต
อืม
ไปไปมามาเงินเก็บก็เลยไม่มี
อ
เพราะฉะนั้นตรืงนี้ก็เป็นเกร็ดสำคัญว่าถ้าเลือกได้บ้านอย่าเพิ่งรีบซื้อเช่าเอาก่อน
ม อืม ค่ะ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้ทำตามนั้นสักอย่างเลยยกเว้นเรื่องว่าลงทุนแต่อายุยังน้อย
<chuckles> ค่ะ
รถก็ซื้อแต่ผมซื้อมือสองบ้านก็ซื้อแต่ผมเห็นหลายคนแล้วที่เขาเลือกทำแบบนี้แล้ว
อืม อืม
เขาเป็นนักลงทุนแบบตัวจริงนะ พอมาถึงอายุเท่ากันนะพอร์ตเขานี่คือแบบ ไปไกลมากเพราะความอดทนของเขาในช่วงนั้นๆครับ
โตมหาศาล ค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยทบต้นมันเห็นผลจากเรื่องของระยะเวลาที่มันนานด้วยเหมือนกันดังนั้น
ใช่ ใช่ครับ
ระวังกับดักหนี้เป็นไปได้อย่าเพิ่งรีบเป็นหนี้เอาเงินไปลงทุนให้เร็วน่าจะดีกว่านะคะ
ครับผม
จับมือทำให้ลงทุนเป็น NEW GEN INVESTOR